ให้สังเกตเขมรไว้นะครับ ที่เขาจับได้คนหนึ่งเนี่ย ท่านรู้ไหมครับว่าคนหนึ่งเนี่ยอันตรายแค่ไหนท่านอย่าไปคิดว่าน่าสงสารเขามาหาเมียเขาโถไอ้เหี้ยปัญญานี่ไม่รู้เรื่องมึงลองให้กูหลุดไปที่ กัมพูชาบ้างไหมคนเดียว จริงๆเนี่ย เดี๋ยวเขาจะว่าผมเนี่ยพูดเพ้อเจ้อ ผมอยากท้าดวลกับฮุนเซนนะ จะมีดไม้เข่าศอก จะปืนสั้นปืนยาวหรือจะเอาเครื่องยิงลูกระเบิดมาอัดกันก็ได้ตัวต่อตัว ไม่ต้องไปเปลืองชีวิตไพร่พลทหาร ท่านพี่ จะหลบอยู่ ใต้ร่มไม้อยู่ใหญ่หรือว่าท่านพี่ใส่ผ้าถุงหรือกระโปรง อายุมันเท่าๆกันน้ำหนักเท่าๆกัน นะ ผมมั่นใจว่า นะ มันไม่มาสิไอ้เหี้ยนี่มันขี้ขลาด โอ้ย ทรยศขี้ขลาด นะครับมันทรยศขี้ขลาดถ้ากล้าจริงนะกูจะไปชายแดนสระแก้วเลย หรือตรงไหนก็ได้ นะครับ แต่มันไม่มาไม่กล้ามานะ หนึ่งเขาไม่กล้ามา สองเขาก็บอกถ้าผมเสียชีวิตไป ประเทศไทยก็ไม่ใช่ว่ายอมแพ้เขาแต่ถ้าเขาพลาดพลั้งเขาเสียชีวิตไปเขมรแพ้เลย ตระกูลเขาพังเลยการปกครองเปลี่ยนเลย เพราะนั้นเขาคงไม่ลดตัวมาหลักแต่เราก็ท้ายั่วโมโห ต้องยั่วโมโหแม่ทุกวัน มันจะได้เส้นประสาทในสมองแตกตาย นะครับมันจะได้เส้นประสาทในสมองแตกตายนะครับมันเครียด ผมพูดไม่ใช่หมาเห่า ผมก็เป็นระดับพลตำรวจโท นะครับ ผมก็เป็นระดับพลตำรวจโท ระดับผู้บัญชาการสันติบาล นะครับซึ่ง คนเป็นผู้บัญชาการสันติบาลพูดอะไรพวกทูตต่างประเทศก็จะฟัง เพราะนั่นหมายถึงความมั่นคงของประเทศไทยเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมเป็นชาวบ้านแล้ว ผมก็ยั่วแม่งทุกวันเลยนะครับยั่ว แล้วผมจะขอความร่วมมือพวกเรานะครับในฐานะท่านเป็นเครือข่ายพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ย ท่านประธานมาเนี่ย ให้สังเกตเขมรไว้นะครับ ที่เขาจับได้คนหนึ่งเนี่ย ท่านรู้ไหมครับว่าคนหนึ่งเนี่ยอันตรายแค่ไหน ถ้าผมหลุดเข้าไปในเขมรคนหนึ่งแล้วผมก็อ้างว่าผมมาหาเมียผมที่เป็นเขมร ผมสามารถวางระเบิดไปเป็นสองสามพันลูกภายในวันเดียว ขี่มอเตอร์ไซค์ตรงไหนก็ทิ้ง ขี่มอเตอร์ไซค์ตรงไหนก็ทิ้งถึงเวลาก็ สำหรับนักรบ มันประกอบง่ายมาก ผมไปเก็บขวดลิโพขวดกระทิงแดงขวดอะไรตรงไหนก็ได้ประกอบเป็นแสวงเครื่อง ผมไปวางสร้างความปั่นป่วนได้ทำลายชีวิตพี่น้องประชาชนได้ เหมือนกะเหรี่ยงเขาวางดักทหารพม่า คนเดียวนี่แหละครับ ท่านอย่าไปคิดว่าน่าสงสารเขามาหาเมียเขาโถไอ้เหี้ยปัญญานี่ไม่รู้เรื่องมึงลองให้กูหลุดไปที่ กัมพูชาบ้างไหมคนเดียว เพราะตำรวจต้องดู ค้นดูขยายผลดูว่า มันเอาเชื้อปะทุไปซ่อนไว้ตรงไหน และถามบ้างประเทศไทยเนี่ยไม่เคยระมัดระวังเรื่องเชื้อปะทุ ปล่อยให้เหมืองเอกชนร้านค้า ดอกไม่กี่ตังค์พอได้เชื้อปะทุมามันหาซื้อถ่านไปฉายในตลาดมันก็มี ไอ้ปุ๋ยที่ขายให้เกษตรกรมันก็เอามาผลิต น้ำมันโซล่ามันก็หาง่าย สบายแล้ว เดี๋ยวบอกมากเดี๋ยวแม่นไปประกอบเป็นอีก ไม่ได้ครับ ท่านอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขาจับแค่คนเดียว บางคนนะ คอมเมนต์มาว่า เขามาแค่คนเดียวถ้าเขาจะเป็นไส้ศึกเขาจะเป็น มาสืบความลับเขาจะเอาเครื่องแบบมาทำไมโอ้โหนั่นแหละอันตราย พอถึงเวลาปุ๊บมันตีหลังแนว แล้วมันจะวิ่งไปหาพวกมันมันกลัวไปยิงโดนกันเองมันต้องแต่งเครื่องแบบให้รู้ว่าเฮ้ยนี่ทหาร BHQ นะ ถ้าขืนมันไปนอกเครื่องแบบที่ทหารเขมรแม่งตาถั่วอยู่ด้วยเดี๋ยวมันยิงพวกกันตาย แล้วผมเชื่อว่าไม่ได้มาคนเดียว อย่างน้อยต้องมา เลวสุดต้องสามคน ชุดแนวหลังเขาที่ส่งเข้ามาเลวสุดต้องสามคน เป็นอย่างต่ำนะครับสาม หก เก้า สิบสอง หนึ่งหมู่ อันตราย เราจับตาแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยตรงไหนนะครับ ที่มีแรงงานกัมพูชาถ้าเขาทำมาหากินสุจริตไม่มีพิรุธอะไรก็ไม่ต้องนั่นแต่ถ้ามีพิรุธขอความกรุณาพวกเราที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศเนี่ย ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ท่านอย่าไปสรุปท่านไม่มีประสบการณ์ตรงจุดนี้ ผมยกตัวอย่างถ้าผมหลุดเข้าไปคน คืนเดียวผมนั่งคืนเดียวใช้เวลาสิบสองชั่วโมงผมก็ประกอบระเบิดได้เป็นพันลูก มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอุปกรณ์เก็บขวดทำเป็นหาเก็บขวดเก็บขยะของเก่ามีถุงหน่อยเก็บวางเก็บวางเก็บวาง วางวางวาง ถึงเวลาก็ครึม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 เข้ามาชิบหายแล้วปั่นป่วนแล้ว นะครับปั่นป่วนแล้ว เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีความเชี่ยวชาญก็ให้กำลังใจตำรวจทหารเขา นะครับ
วินเราเราวินเรามีเสื้อเรามีเสื้อเรามีเสื้อทหารอยู่นั้นได้ยังไงวิน วินเรามีเสื้อทหารอยู่นั้นได้ยังไง วินบอกหน่อยวินบอกหน่อย เรามีเสื้อนี่เรามีเสื้อทหารอยู่นั้นได้ยังไง เป็นทหารเปล่าวิน วินเป็นกองกำลังบาร์บีคิวเอ้ย BHQ จริงป่ะ เดี๋ยวขอชั้นสองครับขอชั้นสองครับ วินบอกหน่อยวิน
ขอทางครับพี่ครับพี่ครับขอทางครับขอทางครับผม
วินบอกหน่อย วินเราวินเราพกเราพกเสื้อทหารไปได้ไงวิน เรามีเสื้อทหารไหม
ก็เอ่อ
เรามีไว้ทำอะไร
ผม
ฮะเรามีเสื้อทหารไว้ยังไง
มักมัก
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ